สนับสนุนโดยใช้ง่ายใช้ดี ต้องเขียวขจีตัวท็อป นวัตกรรมขั้นท็อป ที่นี่ที่เดียว
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวเกษตรต้นชั่วโมงกับผมบาสทัชกรหงวิไล คุณผู้ชมครับทางด้านของกระทรวงพาณิชย์เองนะครับก็ปลื้มเลยนะครับที่ผลไม้ส่งออกของไทยนั้นไปยังต่างประเทศ ไม่พบสารตกค้างนะครับและยังเป็นที่นิยมของต่างประเทศมากยิ่งขึ้นด้วย ทางด้านของคุณวิทยากรมณีเนตรผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการค้าที่ฮ่องกงนะครับนำคณะจากหน่วยงานด้านการตรวจสอบอาหาร เดินทางมายังประเทศไทยเพื่อสร้างความมั่นใจครับแล้วก็เยี่ยมชมห้องทดลองของกรมวิชาการเกษตร พร้อมทั้งแปลงเกษตร รวมทั้งโรงคัดแยกบรรจุผลไม้ ก่อนส่งออกที่จังหวัดระยองนะครับก็ทราบว่ามีความพึงพอใจในความพร้อมและความก้าวหน้าของภาครัฐ ที่คอยช่วยเหลือกำกับ แล้วก็ดูแลมาตรฐานผลไม้ โดยเฉพาะทุเรียนเนี่ยแหละครับถือว่าเป็นที่ต้องการของตลาดฮ่องกงเป็นอย่างดีครับต้องมีการควบคุมไม่ให้สารตกค้างเกินปริมาณที่กำหนด รวมทั้งจนมีขณะนี้นะครับยังไม่มีกรณีทุเรียนชุบขมิ้น ซึ่งพบในฮ่องกงก็ยังไม่มีเลยนะครับนอกจากนี้ยังพอใจในขั้นตอนการคัดแยกและบรรจุ เพื่อเตรียมส่งออกผลไม้ไทยของผู้ประกอบการไทยนะครับแล้วก็ในปีนี้นะครับความต้องการของผลไม้ไทยนั้น โดยเฉพาะทุเรียนในฮ่องกงนี้มีราคาค่อนข้างสูงครับแต่ผลผลิตลดลงทำให้ราคาขายปลีกทุเรียนในปีนี้สูงกว่าปีที่ผ่านมาประมาณ 15-20% ครับในขณะที่ราคานำเข้าสูงขึ้นอยู่ที่ 30-35% แล้วก็ได้รับทราบจากสมาคม ผู้นำเข้าผลไม้ฮ่องกงว่าราคาขายปลีกนะครับจะปรับได้ไม่มากนัก เนื่องจากการแข่งขันและการคุ้มครองของรัฐ ราคาขายปลีกทุเรียนชั่งทั้งลูกนะครับหมอนทองอยู่ที่กิโลกรัมละ 45-60 ฮ่องกงดอลลาร์นะครับขึ้นกับตลาดทั้งนี้ ในปีที่ผ่านมานะครับไทยก็ส่งทุเรียนไปยังฮ่องกงในสัดส่วน40%ในภาพรวมนะครับประเทศไทยส่งออกผลไม้สดไปต่างประเทศ คิดเป็นมูลค่าแล้วประมาณ 30,000 ล้านบาทนะครับก็ถือว่าขยายตัว11.8%และในจำนวนนี้เป็นการส่งออกทุเรียนสดนะครับก็คิดเป็นมูลค่าประมาณ 12,700 ล้านบาทครับและในช่วง 4 เดือนแรกของปีนะครับก็ส่งออกทุเรียนไปแล้วกว่า 4,100 ล้านบาทนะครับขยายตัวถึง75.8% ตลาดทั่วโลกนะครับซึ่งนอกจากที่จะมีฮ่องกงแล้วรองลงมาคือเวียดนามไต้หวัน แล้วก็มาเลเซียตามลำดับนั่นเองครับนี่จึงเป็นอีกหนึ่งโอกาสนะครับสำหรับใครที่จะพัฒนาผลไม้ของตัวเองนั้น ให้ส่งออกไปยังต่างประเทศ หรือว่าส่งภายในประเทศ ก็มีการพัฒนาสายพันธุ์ แล้วก็การตรวจสอบคุณภาพของการผลิตอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับวันนี้ข่าวเกษตรต้นชั่วโมงต้องลาไปแล้ว พบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยใช้ง่ายใช้ดี ต้องเขียวขจีตัวท็อป นวัตกรรมขั้นท็อป ที่นี่ที่เดียว